เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีกระแสข่าวออกมาว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับทีมดังจากลีกฝรั่งเศสนะครับให้ความสนใจในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ โดยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าประหลาดใจเลยทีเดียวนะครับว่าทำไมปารีสแซงต์แชร์กแมงถึงต้องการที่จะคว้าแรชฟอร์ดไปร่วมทีม หากมองที่สัญญาของนักเตะแล้วนะครับมาคัสแรชฟอร์ดเหลือสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อีก 1 ปี แต่ว่าก็มีออปชันในการขยายสัญญาต่อไปอีก 1 ปี โดยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างวัดใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอสมควรนะครับ เพราะว่าหากไม่ปล่อยในตอนนี้ก็อาจจะเสียฟรีในอนาคต เหมือนอย่างเคสของพอล พ็อกบานะครับ ในมุมมองของเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ แต่ในมุมมองของผมการจะเสียแรชฟอร์ดในตอนนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่กำลังต้องการสร้างทีมใหม่นะครับทำให้มันต้องมี squad ทีมที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้มากกว่านี้ ซึ่งหากมองตอนนี้นะครับ ทางปีกซ้ายในตำแหน่งที่แรชฟอร์ดจะเล่นนะครับ มันก็มีแค่การ์นาโชส่วนตัวอื่นๆก็ ยังไม่ได้ดูมีวี่แววนะครับ ว่าจะถูกดันขึ้นมาเล่นได้หรือเปล่า อย่างอีแลงกาก็ยังดูฝากอนาคตไว้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็มีใครหลาย ๆ คน พูดถึงประเด็นนี้กันพอสมควรนะครับสำหรับกรณีของมาคัสแรชฟอร์ดว่าอยู่มาหลายปีแล้วหลายโค้ชแล้ว ก็ยังดูไม่ค่อยมีอนาคต ดูไม่ค่อยจะฝากความหวังไว้ได้สักเท่าไหร่ด้วยฟอร์มที่ ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นเหมือนตอนที่ถูกดันขึ้นมาเล่นใหม่ๆนะครับ หากแมนยูจะไม่ใช้แรชฟอร์ดจริงๆนะครับ ก็ควรจะค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างในกรณีของลิเวอร์พูลนะครับที่ก่อนที่จะปล่อยมาเน่ไปนะครับ ก็มีการดึงหลุยส์ดิอาซเข้ามาเสริมก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยมันทดแทนการขาดไปของมาเน่ได้จริงๆนะครับ แล้วมันถึงมีข่าวว่า ลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญากับมาเน่นะครับ ซึ่งแมนยูก็ควรจะทำแบบนั้นนะครับ โดยการดึงตัวใหม่เข้ามาเสริมก่อน เพื่อดูว่า ตัวใหม่ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมันพอจะทดแทนการขาดหายไปของตัวเก่าได้หรือเปล่านะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้ล่างนี้ดูนะครับ